โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ ตั้งอยู่บ้านหนองเสม็ด เลขที่ 544 หมู่ที่ 7 ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ตั้งอยู่ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ เนื้อที่จำนวน 15 ไร่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านประกอบด้วย หมู่ที่ 7 ตำบลที่วัง หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 13 ตำบลควนกรด อักษรย่อของโรงเรียน วท คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีรู้หน้าที่มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวฑเนนะเสยโย ปัญญานั่นแหละประเสริฐกว่าทรัพย์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน เจอทักทายไหว้ทุกคน เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดีมีคุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นโพธิ์ ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกเฟื่องฟ้า สีประจำโรงเรียน สีชมพูฟ้า ปัจจุบัน นายเจน แป้นแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมเผด็จ ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน
คอยถึงวันที่ชื่นอุทิศโพธรรม ธรรมเผด็จ ของธรรมสรรสร้าง จุดหมายปลายทาง ไทยต้องสุขสี เก่งดี มีสุขอุ่นเอื้ออารี ใจทวี รักใคร่ซาบซึ้งผูกพัน พวกเราเชิดชูชื่นชมภูฟ้า โดดเด่นลือชา เดินมาคงมั่น เคียงกายนั้นรากใจไทยสาบาน คอยถึงวันที่ชื่นอุทิศโพธรรม